USB Wi-Fi ตัวรับสัญญาณในงบหลักร้อย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวรับสัญญาณ Wi-Fi 5G หรือ 2.4G ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบที่มีเสาอากาศ สามารถหมุนถอดเอาเสาออกได้ หรือว่าจะใส่เสาก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่โดยส่วนตัวจะใช้แบบใส่เสาเข้าไปนะคะ ก็พอใส่เสาเสร็จเรียบร้อยก็ให้เอาตัว USB 2.0 นะคะ มาเสียบด้านหลังคอมของเราค่ะ ตรงช่อง USB ค่ะ ตัวเสาสามารถหมุนเพื่อไปรับคลื่นสัญญาณได้ค่ะ ก็ถ้าตัวเราเตอร์ของเราตั้งอยู่ซ้ายมือก็หมุนเสาให้มันไปทางซ้ายเพื่อการรับสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ เราจะมาดูการรับสัญญาณของตัว USB Wi-Fi ตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราต่อเป็น 5G อยู่ค่ะ เราจะมาดูว่ามันสามารถรับความเร็วได้เท่าไหร่ค่ะ สำหรับตอนที่เราเทสอยู่เนี่ยค่ะ เราวางเราเตอร์กับจุดคอมเราค่ะ ประมาณ 19 ถือว่าค่อนข้างใกล้อยู่นะคะ แต่ว่าอยู่กันคนละห้องนะคะสำหรับความเร็วในการดาวน์โหลดนะคะ ก็ได้ 154.5 เมกค่ะ ต่อมามาดูความเร็วในการอัปโหลดนะคะ ว่าสามารถรับได้เท่าไหร่ก็อัปโหลดได้ 142.2 เมกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ speed ถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นแบบ 2.4 มันจะได้ความเร็วเท่าไหร่ดูนะคะตอนนี้เราได้เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาเทสดูกันค่ะ ว่าจะได้ความเร็วเท่าไหร่เริ่มเทสค่ะ ตัวสัญญาณ Wi-Fi 2.4G กับ 5G อะค่ะ มันจะแตกต่างกันในเรื่องรับความเร็วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการต่อของตัว Wi-Fi เนี่ยค่ะ แนะนำให้ต่อเป็น 5G ดีกว่า มันจะรับสัญญาณได้ดีกว่าค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากเราตอบสัญญาณเป็น 2.4G แล้ว เรารับค่าดาวน์โหลดความเร็วได้แค่ 43.75 เมกเท่านั้น ส่วนค่าอัปโหลด เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ค่ะ สำหรับค่าอัปโหลดเราได้มา 34.58 เมกนะคะ สำหรับความแตกต่างระหว่างสัญญาณ 2.4G กับ 5G นะคะ 2.4G ค่ะจะมีรัศมีไกลกว่า แต่ 5G จะมีรัศมีสั้นกว่า สำหรับการโอนถ่ายข้อมูลก็อย่างที่บอกไป 2.4 ค่ะ มันจะรับส่งข้อมูลช้ากว่า 5G จะรับส่งข้อมูลไวกว่า สำหรับช่องสัญญาณมันก็จะต่างกันด้วยค่ะ 2.4G ค่ะ มันจะมีช่องสัญญาณ 11 Channel แต่ถ้า 5G จะมีช่องสัญญาณ 23 Channel อุปกรณ์ส่วนใหญ่อะค่ะ มันจะรองรับ 2.4G มากกว่า 5G อะค่ะ มันจะมีบางอุปกรณ์ที่รองรับ เราต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์ของเรานั้นรองรับ 5G หรือไม่ แต่ว่าตัว USB Wi-Fi อันนี้ค่ะ มันรองรับ 5G ก็ให้เราใช้ 5G จะดีกว่า แต่ยกเว้นว่าเราอยู่ไกลจากเราเตอร์มาก ก็อาจจะใช้ 2.4G แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ารับส่งข้อมูลมันจะช้ากว่า 5G แถมส่งท้ายให้ค่ะ อันนี้เราได้ทำการต่อ Wi-Fi 2.4G ในมือถือค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าดาวน์โหลดอะค่ะ จะได้ 400 กว่าเมกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะ ในการรับสัญญาณว่ามันจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับตัวรับ Wi-Fi กับตัวส่ง Wi-Fi ด้วยค่ะ สรุปนะคะ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi 5G USB 2.0 ตัวนี้จะรับสัญญาณได้อย่างที่เราได้ลองเทสข้างต้นไปแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะว่าอยากใช้ไหมหรือไม่อยากใช้อาจจะซื้อของแพงกว่านี้ก็ได้ แต่สำหรับใครที่คิดว่าความเร็วแค่นี้เพียงพอแล้ว ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งสำหรับคนงบน้อยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยค่ะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ